เอาล่ะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกันมาอีกครั้งนะฮะวันนี้ครับเรามาอยู่เกม Automachef นะฮะเรียกว่าเราเนี่ยห่างหายจากเกมแนว Automation การวางโรงงาน วางผังเมืองต่างๆนานาเนี่ย ไปนานมากฮะและวันนี้ผมได้กลับมาแล้ว เพราะว่าเกมนี้มันแจกฟรีพอดีนะฮะผมก็เลยไปโหลดมาเล่นซะเลยนะเอาล่ะและถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะถ้าผมผิดพลาดประการใดอะไรยังไงเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะว่าผมนั้นไม่เคยเล่นมันมาก่อนเลยลุยกันเลย เอาล่ะไหนดูซิมีอะไรบ้างเนี่ยมี how to play เฮ้ยเขาจะมีสอนเราอย่างนั้นโอ้โหอะไรวะเนี่ยฮะมี objective นะฮะหรือว่าสิ่งที่เราต้องทำเยอะแยะมากมายอุปสรรคขัดขวางมี blueprint นะฮะสิ่งที่เราเอาไว้ประกอบสร้างออเดอร์ต่างๆนานาหรือว่าคำสั่งที่เขาจะสั่งให้เราทำแล้วก็ ประสิทธิภาพอะไรพวกนี้ทำไมมันเยอะแยะมากมายขนาดนี้วะเนี่ยเอาเป็นว่าอย่าไปสนใจเลยคุณผู้ชมฮะเรานั้นเนี่ยไปสัมผัสด้วยตัวของเราเองดีกว่าจริงไหมไปที่แคมเปญเอาละในด่านแรกนะฮะเป็น basic นะฮะในการฝึกสอนโอเคน่าสนใจฮะยินดีต้อนรับทุกท่านวันนี้เข้าสู่ภัตตาคารฮิวันนี้เราจะใช้หุ่นยนต์ในการทำอาหารให้พวกท่านนั้นกินด้วยการทำเบอร์เกอร์มีงบให้ 40,000 เหรียญอย่างนั้นเหรอ โอ้ทำเบอร์เกอร์เอาล่ะไหนดูซิเอาล่ะเขาบอกว่าเขาจะทำให้ครัวเขานะเนี่ยกลายเป็นระบบ automation นะโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้มนุษย์แม้แต่ตัวเดียวและเขาจะบอกว่าก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยนะเราต้องแบบรู้ concept รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะว่าเราเนี่ยควรจะทำอะไรยังไงบ้าง WASD XC โอเคหมุนซูมเข้าซูมออกโอเคไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วก็ต่อไปถึงเวลาในการเริ่มทำแล้วเอาล่ะ Assembler อันนี้เนี่ยคือสายพานที่จะส่งออกไปตรงนี้อันนี้น่าจะส่งออกไปข้างนอกฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะต้องวางอันนี้ ตรงนี้ เอาละเมื่อเราได้ Assembler แล้วนะฮะเราก็ต้องเลือกใช่ไหมเลือกสิเลือกเอาละนี่คือกระบวนการทำนะก็จะมี burger bun นะฮะหรือว่าตัวแป้งนั่นเองแล้วก็จะมี raw patty นะอันนี้น่าเป็นตัวเนื้อของมันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเรานั้นจะต้องให้คำสั่งเข้าไปในไอ้เครื่องนี้เนี่ย ใส่ยังไงเนี่ยอ๋อคลิกขวาแล้วก็เลือกอันนี้ เสร็จแล้วโอเค แล้วไงต่ออ่ะแล้วมันจะออกไปได้ยังไงอะฮะเขาบอกให้เราเช็คที่เมนูก่อนนะฮะว่าเรานั้นเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างอย่างที่ผมได้คลิกไปก่อนหน้านี้นะว่ามันจะต้องมีขนมปังแล้วก็ต้องมี ตัวปิ้งย่างใช่ไหมไอ้นี่มันน่าจะเป็นเหมือนกับเครื่องรวมนะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเอาเจ้านี่มาวาง1วาง2 dispenser ตัวนี้นะฮะจะทำให้เราได้เลือกว่าเรานั้นจะให้มันนั้นเนี่ยผลิตอะไรบ้างโอเค เรียบร้อย เอาละตอนนี้เราก็ได้ raw patty มาแล้วแต่เราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า grill เป็นเตาย่างใช่ไหมเตาย่างเอาไว้นี่เอา ทำไมวางตรงนี้ไม่ได้หรือไงมันต่างกันตรงไหนเนี่ยฮะ แล้วต่อไปฮะ ต้องมีสายพาน อะไรวะเนี่ยฮะ อ๋อวางได้ทีละอันเหรอแล้วทำไมมันแบบวางแบบลากยาวไม่ได้วะ งงเว้ยต้องมี robot arm ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้เหรอ แล้วก็ อ๋อหยิบอันนี้มาใส่เตาย่างอันนี้และเตาย่างอันนี้ และอันนี้ยังไงวะเนี่ย อ๋อหยิบจากเครื่องนี้ออกไปเอาแล้วมันจะหยิบจากไอ้เตานี้ยังไงวะเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองทำตามเขาดูก่อนก็แล้วกันอ๋อนี่ไง โถ่เอ้ยคุณผู้ชมฮะเขากำลังแนะนำอยู่ถ้าผมเป็นหุ่นยนต์มันคงจะบอกว่าแกก็ฟังให้จบก่อนสิเฟ้ยอย่าเพิ่งคิดได้เอาละผมคิดว่าทุกอย่างตอนนี้เนี่ยพร้อมแล้วนะแล้วเราก็จะเลือกหยิบเป็นนี่ฮะ เป็นแผ่น patty ที่ปรุงสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเอาละกด start ตอนนี้ภัตตาคารของเรานั้นพร้อมที่จะให้บริการลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยมีขนมปังออกมานี่ฮะมาแล้วขนมปังเข้าสู่เครื่องรวมนะฮะแล้วก็นำเจ้า patty นะฮะ patty นี่มันเป็นอาหารชนิดไหนวะคุณผู้ชมฮะอันนี้ผมไม่มีข้อมูลเลยนะเพราะว่าผมแบบมาเล่นสดๆร้อนๆเลยเอาล่ะตอนนี้เราได้เบอร์เกอร์เปล่าๆเปรี้ยๆมาแล้วอันนึงเป็นเบอร์เกอร์แบบปกติสุดๆได้มาแล้ว1อัน2อัน บ้า สิ่งที่เราต้องการคืออะไรเดี๋ยวฮะเราต้องการส่งไป3เหรอ โอเคได้2ได้3อุ้ยเกินแล้วนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป น่าสนใจ เอาละเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะอุ้ยไม่ยากนี่หว่าคุณผู้ชมฮะไก่แค่ระบบอัตโนมัติเนี่ยบอกเลยว่าผมเนี่ยผ่านมาเยอะแล้วเอาละก่อนอื่นเช็คก่อนสิโอ้โหกี่ด่านวะเนี่ยคุณผู้ชมฮะ คือเอาจริงนะผมก็กะว่าจะมาเล่นแบบ part เดียวแหละแล้วมันมีอะไรเนี่ย Thanksgiving Update โอ้ยเยอะไปหมดเลยเอาเป็นว่าเล่นไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะจนกว่าจะเบื่อเอาละต่อไป ไหนดูซิมีอะไรบ้างเนี่ยฮะชีสเบอร์เกอร์ฮะคุณผู้ชมฮะรอบนี้เราจะได้ทำชีสเบอร์เกอร์กันก่อนอื่นเลยเรามาดูนี่ก่อนassembly นะฮะเอ้ยเดี๋ยวดูเมนูก่อนสิ ต้องมีชีสต้องมีกระบวนการทำชีสใช่มันต้องมีกระบวนการทำชีสฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือ อันนี้เป็นการผลิตขนมปัง burger bun อันนี้เป็น patty ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการเพิ่มเติมเว้ยก็คือตัวชีสนั่นเองอ่ะมาเอาเจ้านี่มาผลิตชีสแล้วกันนะ แล้วก็อ่ะคลิกขวา เอาเป็นชีสมา ชีสเท่านั้นยังไม่พอฮะมันจะต้องมีกระบวนการนี้ Food Processor อันนี้น่าจะเป็นตัวที่จะสามารถเปลี่ยนชีสก้อนให้กลายเป็นชีสแผ่นเพื่อที่จะเปลี่ยนร่างให้มันกลายเป็นชีสเบอร์เกอร์ยังไงล่ะ แค่นี้เหรอ ว้าว นี่แกจะสอนข้าทุกอย่างข้าก็ไม่ต้องคิดเลยล่ะสิฮะ มันจะเร่งเวลามากกว่านี้ได้ไหมอ๋อนี่ไง ปับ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  เอาละเบอร์เกอร์ชิ้นแรก ออกเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแหม ง่ายดีนะว่ากันไหมผมว่าเกมนี้เนี่ยเหมาะกับการแบบว่าเล่นเพลินๆมากๆเลยฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้มันก็แจกฟรีอยู่ใน Epic Store นะ ใช่ผมไปโหลดมาที่นั่นแหละมันแจกฟรีไง เอาละส่งไปเรียบร้อยฮะต้องการส่ง5ชิ้นเร่ง5ชิ้นเร่งเวลาสักหน่อย3 4 5โอเค finish ยังไม่หมดเหรอเราต้องใช้ energy ให้ครบด้วยนะเอาละเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอะไรอะ order reader เดี๋ยวนะเครื่องอ่านออเดอร์ เอามาทำไมอะอย่าบอกนะว่าเราจะสามารถกำหนดได้ว่าแบบว่ามีออเดอร์เข้ามาปุ๊บ แล้วก็สั่งปั๊บอะไรแบบเนี้ย น่าสนใจนะน่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูกันฮะเขาบอกว่าให้เราเลือก และเราก็คลิกที่นี่ เหมือนว่าถ้าสมมุติเราเชื่อมออเดอร์ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยกำหนดการใช้งานโดยที่ไม่ต้องเปลืองนั่นเองฮะ เราจะเลือกเป็นดำเนินการ1ครั้งนะต่อ1ออเดอร์ก็คือมันจะไม่มีชีสแบบเหลือนั่นเองนะฮะอ่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอะไรต่อเนี่ยฮะมีอีกเหรอ อ๋อเป็นเหมือน add order เข้าไปอ่ะนี่เชื่อมอันนี้อันที่2เราก็เลือกเหมือนเดิมฮะ คราวนี้มันก็จะไม่มีของเหลือฮะแล้วก็เลือกอันที่3ครับเราเนี่ยจะใช้เครื่องออเดอร์เนี่ยเชื่อมไป3อันเลยพอเชื่อม3อันเสร็จปุ๊บคราวนี้ครับ เรียบร้อยครบแล้วนี่เอาอีกเหรอ อ๋อมีเครื่อง grill ด้วยไง เครื่อง grill ด้วยนะฮะก็จะใช้ เปิดเมื่อมีออเดอร์ก็แล้วกันนะเราจะใช้เปิดเมื่อมีออเดอร์นะครับเพราะว่าเครื่อง grill เนี่ยมันอาจจะต้องใช้ความร้อนมันจำเป็นให้ต้องเปิดตลอดเวลานั่นเองเอาล่ะเริ่ม ดำเนินการผลิตได้ อ่ะไปสิ ไหนวะ อย่าบอกนะว่าไม่มีออเดอร์เข้ามานี่ตอนนี้พลังงานใช้เปลืองแล้วนะเอาละออเดอร์มาแล้ว นี่ฮะเห็นไหมพอมีออเดอร์มา2มันก็จะผลิต2อันนี่1 1อันนี้1อันนี้1อันนี้1เห็นไหม เอ้ยแบบนี้ก็ถือว่าดีฮะไม่เปลืองนะไม่เปลืองของไม่งั้นเนี่ยมันก็ผลิตออกมาแบบโอ้โหล้นเหลือล้นเหลือนะฮะ แม่ จะว่าไปในอนาคตถ้าผมเก็บตังค์ได้นะ ผมก็ว่าจะเปิดร้านอะไรแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่าดีไหม ตั้งชื่อร้านว่าฮิเบอร์เกอร์เฮ้ยอย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะเอาล่ะตอนนี้ เขาต้องการทั้งหมด5ออเดอร์ตอนนี้สั่งมาทั้งหมด5ออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ออเดอร์ที่6มาทำไมวะเนี่ยฮะ ใช้ power ไปทั้งหมด10,000 กว่า 10,000 กว่ากำลังดีกำลังดีได้อยู่ฮะเอาล่ะเรียบร้อยนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโอเคเอาล่ะเมื่อกี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันคือการฝึกสอนไว้คุณผู้ชมฮะของจริงเริ่มต้นแล้วไปลุยกันเลยเอาล่ะรสชาติแรกเขาบอกว่าเอา10ออเดอร์แล้วก็ใช้พลังงานให้น้อยกว่า500วัตต์ต่อชั่วโมงนะฮะก็ไม่น่าถึงหรอกมั้งโอเคไม่มีปัญหาอุ๊ยมีเบอร์เกอร์2แบบซะด้วยนะฮะเอาล่ะมา ไม่ยากไม่ยากคุณผู้ชมฮะไม่ยากผมเชื่อมั่นเลยว่าผมสามารถทำได้แต่เนี่ยพูดเยอะเหลือเกินเอาล่ะคุณผู้ชมฮะมันถึงเวลาในการใช้สมองของเราและ10ออเดอร์ไม่น่าใช่เรื่องยากสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรามีเบอร์เกอร์ทั้งหมดเนี่ย2ชนิดที่ต้องทำเป็นเบอร์เกอร์แบบ easy อย่างหนึ่งแล้วก็ชีสเบอร์เกอร์อีกอย่างหนึ่งจะว่าไปเนี่ย ไอ assembler อันหนึ่งเนี่ยมันสามารถทำเบอร์เกอร์2ชนิดได้ไหม ฮะ ไม่ได้เหรอ โอ้โห ไม่ได้จริงเหรอเนี่ยฮะทำไมชีวิตต้องวุ่นวายยุ่งยากขนาดนี้ด้วยวะเนี่ยโอ้โหเซ็งว่ะคุณผู้ชมฮะไม่เป็นไรฮะถ้าอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรานั้น จะต้องสร้างเจ้า assembler 2 อันใช่ไหมถูกไหม อ่ะ อย่างแรกเลย assembler 2 อันนะฮะ เฮ้ยจะว่าไปเนี่ย เราอาจจะต้องเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นก็คือสิ่งที่เราต้องมีอย่างแรกเลยก็คือเบอร์เกอร์ใช่เรานั้นเนี่ยจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าตัวแป้งเบอร์เกอร์อ่ะเราจะเอาอันนี้เนี่ยเป็นตัวแป้งเบอร์เกอร์ burger bun จงออกมา burger bun เนี่ยมันไม่ได้เป็นที่จะต้องแบบผ่านการ grill ผ่านการอะไรนะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องไหลเข้าอันนี้เลย หรือว่าเราจำเป็นต้องมี burger bun 2 อันวะเอาเป็นว่าลองใส่2อันไปก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าสมมติเราเนี่ย ใช้ตัวเครื่องเดียวเนี่ยการกระจายมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบยุ่งยากอะเอาเบอร์เกอร์ธรรมดาก่อนอันนึงแล้วอันนี้เป็นชีสเบอร์เกอร์เราได้ขนมปังแล้วต่อไปก็จะเป็น raw patty นะฮะอันนี้เดี๋ยวเราจะไหลมาใช่ไหมเราก็จะไหลมาปั๊บแล้วก็จะต้องเจอกับ robot arm ที่เป็นตัวโง่เพื่อที่จะหยิบจับมันเนี่ยเข้าสู่เตาเผา และเมื่อเข้าสู่เตาเผาเสร็จปุ๊บ เราก็จะหยิบจับมันต่อด้วย robot arm แบบ smart พอผ่าน robot arm แบบ smart ปุ๊บเนี่ยนะเราก็ต้องเลือกนะฮะว่าให้เขานั้นเนี่ยหยิบเป็น นี่เป็นแบบว่า cook patty เป็น cook patty นะฮะเพื่อที่จะแบบว่าปิ้งย่างเสร็จปุ๊บก็หยิบปุ๊บเอาใส่เครื่องนี่ปั๊บเป็นไงเดี๋ยวนะ มันสามารถเข้าเครื่องนี้ได้โดยที่ไม่ต้องมีอะไรหยิบใช่ไหมผมจำถูกไหมเนี่ยลองดิ ติดว่ะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเลยแสดงว่ามันนั้นเนี่ยมีข้อผิดพลาดอยู่หน่อยหนึ่งนะฮะฉะนั้นนะฮะเราก็เลยจะต้องมีนะฮะสิ่งที่เรียกว่า robot arm ที่เป็นตัวโง่โอ้ยใช้เงินเปลืองนะเนี่ยฮะใช้เงินไปจะครึ่งหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยผมว่าตอนนี้เนี่ยระบบของเป็นอันนี้เป็นเบอร์เกอร์อะไรเนี่ยอ่ะเบอร์เกอร์ธรรมดาได้แล้วต่อไปครับเดี๋ยวเรานะเนี่ยมาทำเป็นไอตัวเบอร์เกอร์ที่เป็นเบอร์เกอร์ชนิดพิเศษก่อนตอนนี้ผมชักจะสงสัยแล้วสิว่าทำไมผมจะต้องมาใช้สมองอะไรกันขนาดนี้ด้วยวะเนี่ยฮะให้ตายซิเอาละต่อไป นี่ฮะกระบวนการผลิตมาแบบนี้ผ่านชีสมาส่งต่อมาปุ๊บส่งต่อมาผ่านสายพานออกเอ้ยเดี๋ยวนะไม่ได้จะเอามาย่างส่งยาวมานี่ฮะคุณผู้ชมฮะยาวมานี่ปุ๊บเราก็จะเอา robot arm หยิบเข้าสู่นี่แล้วเจ้านี่มันก็จะหยิบเข้าไปเป็นไง perfect คุณผู้ชมเชื่อผมเอาล่ะเมื่อทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะต่อไปเราก็มาต่อสายพานที่จะทำการหยิบเจ้าขนมปังเอ้ยเดี๋ยวเลื่อนทำไมวะเนี่ยขนมปังของเราเนี่ยหรือว่าเบอร์เกอร์ของเราเนี่ยเข้าสู่สายพานเพื่อส่งให้คนกินนั่นเองนะฮะ คุณผู้ชมว่าได้ไหมอันนี้เราต้องเซตตั้งค่าอะไรอีกไหมเนี่ยฮะ อันนี้เป็นสายตรงไม่อ๋อนี่ไงนี่เราต้องเซตให้ไปทางซ้าย นี่เอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วคุณผู้ชมฮะเห็นไหมมานี่หยิบปุ๊บปั๊บใส่นี่และเอานี้หยิบต่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ perfect แล้วก็เอ้ยไหนๆก็ตังเหลือไว้เฮ้ยคุณผู้ชมฮะตังเหลืออ่ะมาสายออเดอร์สักหน่อยวางตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวเรานั้นมาตั้งค่ามันกันเดี๋ยวนะคุณผู้ชมฮะมันรับได้แค่4ออเดอร์เองเหรอเอาเป็นว่า ผมว่าผมต้องสร้างไอ้ตัวออเดอร์นี้2อันเว้ยอันนึงเนี่ยเอาไว้รับที่เป็นอันนึงเอาไว้รับเป็นเบอร์เกอร์ธรรมดา ส่วนอีกอันนึงนั้นเนี่ยเราเนี่ยจะเอาไว้รับเป็น ชีสเบอร์เกอร์ก็แล้วกันนะและเดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำการ add เข้าไปคุณผู้ชมฮะตอนนี้ปัญหาของเราคือเรานั้นใช้งบเกินเว้ยผมเชื่อเลยว่ามันเป็นปัญหาแล้วฉะนั้นฮะ ผมรู้แล้วว่าผมต้องทำไงนี่เลยเรานั้นเนี่ยจะเปลี่ยนระบบของเรานะฉะนั้นเนี่ยเราเลยจำเป็นที่จะต้องนะฮะใช้ขนมปังจากพื้นที่เดียวกันเว้ย แบบนี้ฮะและเดี๋ยวเราก็จะทำการนี่ ขโมยขนมปังจากอันนี้มาเห็นไหมอันนี้มามีใส่อันนี้แล้วก็มีแบ่งแยกไปอันนี้และเดี๋ยวเรานั้นก็จะมีการปรับออเดอร์เล็กน้อยและไอตัวออเดอร์นะคุณผู้ชมฮะ มันใช้แบบตัวส่งขนมปังอันเดียวกันไม่ได้ด้วยนะ บอกเลยว่าเรานั้นเนี่ยจะต้องลดจำนวนอีกแล้วเนี่ยด่านแรกด่านเดียวเนี่ย มันจะเอาไปแบบครึ่งชั่วโมงเลยหรือไงวะเนี่ยคุณผู้ชมฮะผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่ปัญหาหรอกคุณผู้ชมต้องเชื่อมั่นต้องเชื่อมั่นในผมและเดี๋ยวเรานั้นจะต้องรอดไปด้วยกัน คุณผู้ชมต้องเชื่อมั่นเว้ยว่าภัตตาคารของเรานั้นจะต้องประสบความสำเร็จนี่มานี่เอาย่าง grill ตรงนี้อันนี้หยิบใส่ไปนี่และเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะต้องมีการแยก เห็นไหมเราก็แค่เพิ่มนะฮะเจ้าตัวนี้มาเราแค่เพิ่มเจ้านี่มา เป็นมือฉลาดเนี่ยหยิบแยกเอาเป็นเจ้า patty grill เนี่ยนะที่มีอยู่เนี่ย ให้มันนั้น grill โดยอัตโนมัติโดยที่เรานั้นไม่ต้องพึ่งพาแบบอันอื่นผมบอกเลยว่าถ้าสมมุติเราเนี่ยลดอุปกรณ์ทั้งหมดลงนะทุกอย่างน่าจะไม่มีปัญหาเห็นไหม4อย่างครบครันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว patty นะฮะหรือว่าเป็น burger bun หรือว่าชีสก็ตามนะเมื่อมีออเดอร์มา1ปุ๊บ เราก็จะเริ่มดำเนินการอุ๊ยจะว่าไปเนี่ย ถ้าสมมุติเราสั่งเป็นออเดอร์ของชีสเบอร์เกอร์เนี่ย ไอตัวชีสเนี่ยมันจะทำงานยังไงวะ เออว่ะ ผมว่ามันต้องเปลืองทรัพยากรชีสโดยใช่เหตุแน่เลยว่ากันไหม แต่ทำไงได้อะ งบเราหมดอะ ก็งบเราหมดฮะคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าลองดูกันสักหน่อยดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะว่าระบบนี้ของเราเนี่ยจะสำเร็จไหมฮะไป เอาละตอนนี้ power ทั้งหมดอยู่ที่ 3,900 วัตต์ในการใช้งาน รอแค่มีออเดอร์มาเท่านั้นแหละ นี่อะไรเนี่ยฮะอ๋อมีให้ดูว่า power infestation เดี๋ยวนะมีการติดเชื้อด้วยเหรอฮะ เฮ้ยมีแบคทีเรียด้วยเหรอ อันนี้ปิดอยู่นะเพราะยังไม่มีออเดอร์เข้ามา ดูพลังงานที่ใช้ฮะ อันนี้ใช้งานตลอดเลยเนี่ยฮะ ไอ้ food processor เนี่ยฮะไอ้กระบวนการผลิตเนี่ยเอาไปว่าช่างมันคุณผู้ชมฮะ ใครก็ได้มาสั่งของทีเฮ้ยมีคนหิวเบอร์เกอร์มาแล้วสั่งแล้วครับมาแล้วฮะชีสมา เอาแล้วเอาแล้วโว้ยเดี๋ยวโอ้ยเร็วเกินเร็วเกินเอาละตอนนี้มีเบอร์เกอร์มา2ออเดอร์3ออเดอร์แล้วเบอร์เกอร์ธรรมดาแล้วก็ชีสเบอร์เกอร์ทั้งหมดเนี่ย2ออเดอร์นะหวังว่าแกจะทำทันนะ ไปแล้วก่อนหนึ่งฮะสำหรับชีสเบอร์เกอร์ อันนี้ผสมออกมาเป็นเบอร์เกอร์ธรรมดาถูกไหม ผมว่ามันผลิตช้ามากอะ มันย่างไม่ทันอันเนี้ย ใช่อันนี้ มันย่างไม่ทันเว้ย ไอ้นี่ มันขโมยไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ยได้เบอร์เกอร์ธรรมดาอยู่คุณผู้ชมฮะอ๋อโอเค เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้นี่มันแย่งกันคุณผู้ชมแขนมันแย่งกัน เห็นป่ะเห็นแขนมันแย่งกันป่ะ จริงๆเนื้อควรจะให้อันนี้หยิบเว้ย robot arm อันเนี้ยหยิบเนื้อจากตรงนี้จากเตาอันนี้แต่อันนี้มันหยิบมาใส่อันนี้หมดเลยแล้วพอหยิบอันนี้หมดมี <laughs> ไอ้นี่มันแย่งเนื้อไปหมดเลยชีสเบอร์เกอร์ไม่ได้ทำกันพอดีเซ่ โอ้โหให้ตายสิให้ตายสินี่เขาโวยวายแล้วเนี่ยฮะว่าทำไมเนื้อไม่เอามาส่งสักทีอ่ะหยิบเบอร์เกอร์เข้าไป บ้าเอ้ย ลูกค้าบ่นตายลูกค้าบ่นตายแบบนี้เฮ้ยแต่เหมือนว่าแต้มเราจะเกินปะ <laughs> ไม่สำเร็จว่ะคุณผู้ชมฮะผมว่ามัน error อ่ะโอ้ยนี่ด่านแรกด่านเดียวนี่ยากขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยหมดเวลาแล้วเนี่ยส่งไป บ้าเอ้ยเอาผ่านด้วยเว้ย ผ่านได้อันเดียวนะ ผ่านแค่2ข้อเองอะคุณผู้ชมฮะ ยากเหมือนกันนะคุณผู้ชมว่ามันยากไหมว่าเมื่อกี้ผมว่ามันยากมากเลยนะสำหรับผมอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลองอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะลองวางแบบ ไปแอบคิดก่อนว่าเราจะวางยังไงดีคุณผู้ชมฮะเอาจริงนะผมว่าระบบมันควรจะแยกกันว่าอย่างเบอร์เกอร์ก็ส่วนเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์ก็ส่วนชีสเบอร์เกอร์ไม่งั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าระบบรวนแน่นอนเอาล่ะคุณผู้ชมฮะผมนะเนี่ยจะลองทำให้ระบบมันนะเนี่ยเล็กที่สุดนะไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะนี่คือระบบของแค่ตัว เบอร์เกอร์ธรรมดา ลองสิ เนี่ยฮะเห็นไหมมาแล้ว มาแล้ว1เบอร์เกอร์มา2ชีสไอ้นี่มาแล้วเนื้อมารวมกันตรงนี้มารวมได้เบอร์เกอร์โอเค ทุกอย่าง perfect สำหรับระบบนี้นี่คือใช้ไป 25,000 โอ้เฮ้ยแต่ 25,000 เนี่ยคือมันมี order leader หล่นอยู่ตรงนี้เว้ยคุณผู้ชมฮะเห็นไหมถ้าสมมติเราทำแบบนี้อีกอันหนึ่งอ่ะเรา copy ได้นี่หว่านี่เลยผม copy ระบบอันนี้มาตรงนี้อีกอันหนึ่งนะฮะและเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราก็แค่เพิ่มชีสเข้าไปเมื่อเพิ่มชีสเข้าไปนี่ใช้ไป 31,000 เท่านั้นเห็นปะบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องยากฮะคุณผู้ชมฮะเราแค่แบบเปลี่ยนบางอย่างนิดหน่อยนี่แค่นี้เปลี่ยนระบบตรงนี้ให้กลายเป็นชีสเมื่อชีสผ่านตรงนี้เข้าสู่กระบวนการตรงนี้ไอ้เจ้านี่เนี่ยเป็นตัวหยิบอย่างเดียวอันนี้ก็ส่งขนมปังไปแล้วนี่ก็หยิบแบบรัวๆมือนี้ก็จะหยิบทุกอย่างที่ลงมาในสายพานตรงนี้ขนมปังลงมาตรงนี้มาถึงตรงนี้โอเคส่วนการปิ้งย่าง raw patty เนี่ยเอาไว้ตรงนี้เมื่อมันปล่อยออกมาปุ๊บปล่อยลงตรงนี้ไอ้นี่หยิบเข้า grill หยิบเข้า grill เสร็จปุ๊บไอ้นี่หยิบมาลงสายพานเดียวกันใส่เข้าเครื่องโอ้โหคุณผู้ชม perfect ผมบอกเลยเอาละตอนนี้ฮะเราใช้ไปแค่ 37,000 เท่านั้นนะต่อไปครับเราสามารถเอา order leader วางได้ตัวละ 5,000 วางไป2ตัวปั๊บปั๊บ 47,000 สบายหรือสะดือโบกผมเชื่อเลยว่านะฮะคุณผู้ชมนั้นเนี่ยอาจจะหงุดหงิดในการแบบว่าดีไซน์เมื่อครั้งที่แล้วไปนะแต่ผมเชื่อมั่นเลยว่าในครั้งนี้ฮะ ความหงุดหงิดนั้นจะหายไปเพราะว่าผมนั้นเนี่ยได้พัฒนาสมองของผมไปอีกขั้นหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวนะอันนี้อะไรเนี่ยเบอร์เกอร์ธรรมดาโอเคติด3เครื่องถูกไหมถูกนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะโอเคต่อไปอันนี้เป็นชีสเบอร์เกอร์นะฮะเราก็ตั้งค่าให้คล้ายกันเลยนะฮะโอเคไม่น่ามีปัญหาอะไรนะสำหรับ การผลิต4อันเนี่ยฮะเอาล่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจะว่าไปเนี่ยอันนี้มันควรจะตั้งค่าได้ด้วยไหมแต่ผมว่าไม่ต้องแล้วตอนนี้ฮะ 47,000 เหลือๆฮะใช้เหลือได้อีก 3,000 ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรใส่แล้วนะฮะทุกอย่างโอเค perfect หมดแล้วสายพานมีการหยิบจับเบอร์เกอร์หลังจากผลิตเสร็จนะฮะไม่ว่าจะเป็นชีสเบอร์เกอร์หรือว่าเบอร์เกอร์ธรรมดาพร้อมอันนี้ชีสออกไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาดูกันดีกว่าคุณผู้ชมฮะพร้อม เอาละตอนนี้ภัตตาคารของเรานั้นพร้อมเป็นที่เรียบร้อยมาดูกันว่าเรานั้นจะสามารถผลิตเบอร์เกอร์ได้ตรงตามความต้องการของคุณลูกค้าหรือไม่ มาดูกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ โทษนะ ไม่หิวกันเลยหรือไงวะ ใครก็ได้อุ้ยมีคนหิวเบอร์เกอร์มีคนหิวเบอร์เกอร์แล้วคุณผู้ชมฮะ มาสั่งเร็วเข้าเดินผ่านไป2คนเลยนี่มันต้องเลี้ยวมาสั่งหน้าร้านไงหน้าร้านอยู่นี่ฮะโอเค เร็วเข้าเร็วเข้ามาสั่งเร็ว ออเดอร์แรกมาแล้วฮะ เอาล่ะเบอร์เกอร์ธรรมดา2ไหนดูสินี่ฮะมีการผลิตเบอร์เกอร์แล้ว ย่างก่อนย่างก่อนรอย่างสักครู่นะคุณลูกค้าเห็นไหมนี่ฮะขนมปังผลิตมานี่อันนี้เนี่ย grill เสร็จแล้วนะฮะก็จะผ่านกระบวนการเข้าสายพานตรงนี้หยิบเข้าไปแล้วก็เอาไปรวมใน assembly เดียวกันนะฮะเพื่อทำการแบบรวมเข้าด้วยกันแล้วก็ผลิตส่งออก perfect มากคุณผู้ชมฮะนี่ออกไปแล้ว1จาน เฮ้ยเดี๋ยวคุณลูกค้าทำไมคุณลูกค้ามากันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยฮะ เอาล่ะผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรติดขัดบนสายพานนะ นี่ไงไปแล้วเบอร์เกอร์ธรรมดา2เห็นไหมชีสเบอร์เกอร์ไปแล้ว1จริงๆเราน่าจะแบบว่าปรับระบบเป็น high speed ดีไหมจริงๆระบบเราสามารถปรับให้เป็น high speed ได้นะแต่มันจะเปลืองไฟไงผมไม่อยากเปลืองไฟ เฮ้ยแต่ถือว่าผลิตได้ทันท่วงทีอยู่ถึงจะมีแบบขึ้นเป็นสีเหลืองๆบ้างนะ เห็นไหมส่งไป5แล้ว พลังงานที่ใช้ก็ไม่เกิน ไอระบบความฉลาดอะไรพวกนี้เนี่ยความต้องการเนี่ยเราก็ตอบโจทย์ลูกค้าทั้งหมดนะฮะ เรียกได้ว่ากระบวนการผลิตของเราเนี่ยก็ไม่ได้แบบใช้เกินเห็นไหม 30/40 ก็คือไม่เกินนะถ้าสมมติเกินเนี่ยมันก็จะไม่สำเร็จ เฮ้ย โอ้ perfect 9แล้ว Energy เกือบถึงโอ้ perfect คุณผู้ชม โอ้เรียกได้ว่านะฮะ efficiency เนี่ย 100% นะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะสามารถผ่านไปได้เอาล่ะคุณผู้ชมฮะผมว่า เราพักกันแค่นี้ดีกว่านี่ เล่นไปด่านเดียวเองเหรอเนี่ยฮะ จะต้องมี part ต่อไปไหมฮะคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมยังไว้ใจในมันสมองของ ผมอยู่หรือไม่นะฮะอยากจะให้ร้านเบอร์เกอร์ฮีนั้นเปิดต่อไปก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม Comment กันเข้ามาเยอะๆนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเดี๋ยวไว้เจอใหม่ใน part หน้าก็แล้วกันสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะ bye จ้า